ห้ากิโลได้ไหมพี่
ห้าโลเจ็ด
ห้าเจ็ดเติมเติม
เอาน้ำออกแม่งหนัก
พี่บอยบอกไม่เหนื่อยเลย ดูหน้ากูด้วย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
เหนื่อยชิบหายเลย ไอ้ดำอยู่นี่อ่ะเนี่ย
เอ้ยดำมา
ดำ
เราจะไปไหนบอก
เฮ้ยเราเคยเจอกันนะดำ
บอกก่อนจะไปไหนบอก
ดำไปเขาโจมกัน
เอาไป
นี่คือของไอ้ดำนะครับนี่ บ้านดำอยู่นี่ครับ ใครมาซื้อขนมมาฝากดำที่บ้านหลังนี้ เดี๋ยวพาดำไปเที่ยวเขาโจมก่อนพี่ เดี๋ยวมันกลับมาเองใช่ไหม
ไม่กล้า
เอาเหรอ อ๋ออ๋อใช่พี่มันไปกับผมแล้วมันก็ไปอยู่บ้านพี่กี้อ่ะ ครับดำชื่อถุงเงิน
ที่เราหลงตรงนี้
ไม่ใช่พี่ ไอ้ดำตามมาแล้ว
ที่สบาย
บ้านถุงเงินอยู่สวนยางครับ
ชีวิตรักสบาย
เมื่อกี้พี่บอยเขาวิ่งขึ้นมาตรงนี้
กินตรงนี้
แล้วเขาก็มองแล้วเขาก็ซัดไปนู่นเลย
ทางลงไง มัน
ทางลง
ขาลงมันดีใช่ไหม
หลงครับ
กิโลจริงๆด้วย
หลงไปโลน
เออ
หลงไปยังป่ายางนู่นสวนยาง
ไปนู่น ไปไปเที่ยวบ้านดำ
ที่จริงมันต้องเลี้ยวซ้ายครับ
ไปเที่ยวบ้านดำ
อ๋อดีถ้าไม่หลงไปไม่เจอดำนะพี่
เออไม่เจอไม่เจอ
นี่เราไปทางนี้ครับเราจะไปเขากระโจมกัน
ไปยัง
ไป วิ่งอีกแล้วเหรอพี่
ไป
เพิ่งวิ่งดิ เหนื่อยเว้ย ยังขึ้นไม่หยุดเลย ทางนี้ นู่น ไปไข่ดำแล้วหายไปเลย จริงครับ หิว หิวละ ปล่อยพี่บอยเข้าไป ถึงแล้ว ถึงไหนวะ ยอดเขา ถึงยอดแล้วเว้ย เฮ้ย ลูกพี่ส่งสัญญาณมาแล้ว ว่าถึงยอด ลูกพี่ ลูกพี่นำไปแล้ว ลูกพี่เข้าป่าไปแล้ว
ดำไม่พาหลงนี่ดึงต้นนี้
อ๋อ
เสีย
ไม่พี่ เหนื่อยชิบหายเลย
โอ้แล้วมันก็มานั่งถือนี่อีกอะ ถือกล้อง
ใช่
ไผ่มันหักลงไป
อันนั้นทางเดิมลกนะพี่
ก็เลยมาเกาะใหม่อันนี้
นี่พี่เหนียวไปแล้วผมก็ต้องไปได้อะ พี่ทางนี้ไม่ง่ายนะพี่ ครับ พี่บอยบอกนี่แหละครับวิถีเทรล ดูครับ คนเล็กในป่ากว้าง
ขาต้องพันไปพันมา
คุณ ถึงสักทีจุดกลับใจ จุดกลับใจกูจะกลับแล้วกูไม่ไปต่อแล้ว กูเหนื่อย
ไป อย่าหยุดดิเฮ้ย
อย่าไปกินตรงนู้นลูกไป มา ถุงเงิน ถุงเงินตามมา นี่ครับ อาดีเรา กำลังเกลี่ยทางอยู่ครับ
เดี๋ยวพุ่งสะดุด
พี่พี่ไม่เกลี่ยผมก็คว่ำได้ พี่เชื่อผมเลย เดินเดินแบบนี้ผมคว่ำมาบ่อยแล้ว
ได้ยินเสียงน้ำนะ เอ็น ไป
มันลงไปแล้วครับ
หมายประมาณครับ
นี่ เนี่ย รอดแล้วครับหนึ่งพี่บอย
มาถือให้ถือให้โอ้ โอ้
บายบายดำดำไม่ต้องมานะ ลงยาก
ผมว่าไปลงได้เชื่อไหมแต่ไม่ต้องหาทางลงจะได้
ผมไม่สวยว่ะพี่น้ำเยอะมาก เห็นแล้วต้องบอกว่าว้าวครับ มานี่เหนื่อยเจอตรงนี้ นี่ น้ำตก แล้วก็ มาขึ้นกันต่อครับ เชี่ย ต่อนั่น
ดี
น้ำตก เอส ซี บี ครับ
โอเค
ทางดีมาก
ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ข้างหน้า
นี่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 มีทาง
อ้อมเขาไปอีกลูกอีกลูกแล้วอีกลูก
มีทางลงไปด้วย
อ๋อนี่ทำ
นี่เขาเรียกน้ำตกอะไรอ่ะ
ภูไผ่ตรงครับ
ฮะ
ภูไผ่ตรงครับ
ไผ่ตรง
อ๋อ ภูไผ่ตรง
ผู้ผู้
หุบ
ครับผู้ไผ่ตรง
หุบไผ่ตรงนี่ครับตรงนี้หุบไผ่ตรง ตรงนั้นเขาเขาเขาทำอะไรเห็นมีลานเลยอ่ะ
อ๋อเขาทำเต็นท์เขาค่ายให้เด็ก
อ๋อ
ทำค่าย
อ๋อ
ครับ
น้ำหมด
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้มันเติมยังใส่นี่ก่อน ขาดอาหารยังอยู่ได้ขาดน้ำ
แย่เลยอ่ะ
เราซีแย่ อ่ะทิ้งแม่งเลย ลงเติมป่ะ สิบเอ็ดโลสี่ร้อยเมตร กลับใจเลย
ตอนนี้เราอยู่ไหนพี่
เรา
อยู่เขากระโจมแล้วครับ
จุดกลับใจ
นี่
ตรงไหนวะ
เรานี่ไง
เฮ้ย นี่จุดเกียร์โล
เนี่ยจุดกลับใจตรงนี้ไง ตรงเนี้ย
นี่ จุดเกียร์โล
ตรงนี้ใช้เกียร์ต่ำ ถึงแล้วครับ เขากระโจม
เนี่ย โอ้กินส้มดีกว่า
ขอส้มกินหน่อย ขอส้มกินหน่อย
เอาลืมกดนาฬิกา
กูยอมแล้ว
ลืมกดนาฬิกาไปสามสิบเมตร
พี่เขาก็จม
กลับใจ
เขาก็จมต่อ อารมณ์ไหนวะเนี่ย
จุดกลับใจ อยู่ตรงไหนวะ จะไปหาป้ายจุดกลับใจให้เจอ
อยู่ข้างหลังพี่
ข้างหลังเหรอ บ้าแล้ว
จุดกลับใจอยู่ข้างหลัง
นึกว่าอยู่ข้างบนใช่เหรอ
เดี๋ยว
ผิดลูกเปล่าวะ
พากูมาเชื่อจะชัดเลย
เมื่อกี้ออกตรงตีนเขาที่เห็นวัดเนี่ยชีวิตก็ไม่ลำบาก นะ มามาทางนี้ ดูเลย
ก็ก็พี่ย้ายมันครบสิบสองไม่ใช่เหรอ
วิถีเทลอะ อีกห้าร้อยเมตรอะ โอ้ยมันมันมันต้องไปบวกไปกลับดิ เอาแค่เจ็ดร้อยอีกอีกสองร้อยเมตร แล้วก็ลงอีกสามร้อยพอดี เริ่มเริ่ม
ไปพี่
เริ่มคำนวณ
ลดลงมาเรื่อยๆแล้ว
อย่างน้อยเจ้าหน้าที่เมื่อกี้ต้องเก็บไปแล้ว
ใช่ ตอนนี้เรากลับเข้ามาแล้วครับเราจะไป กลับไปเขาแหลม ที่เรามา นี่ พี่บอย ยังฟิตอยู่เหมือนเดิมครับ
ที่จะได้ดูด้วยตรงแบบไหน คุณยกขาเตี้ยๆนี่หว่า
ไม่อย่ายกสูงเพื่ออะไรครับ ไม่มีประโยชน์
กิ่งมันลูกขนุนเลย
เบาๆพี่เบาๆนั่นแหละถูกพี่ไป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 
แบบนี้นะ สไลด์ดีนะ
ไปไปไป
เฮ้ยสไลด์ไม่ได้
ปล่อยไปพี่ปล่อยไป
ไหลไม่ได้ชีวิต
นั่นแหละพี่แบบนั้นแหละไหลไหลไหล นะครับ เราจะไต่กลับไปแล้ว
นี่ไหลไต่ง่ายเลย มีล็อกให้เหยียบหมดเนี่ย โอ้ โอ้ ไม่ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ ช็อตนี้ไม่ธรรมดา ดูดิ ทางเขาวีไว้เดิน <laughs> สุดยอดสุดยอด
ไปพี่กลับบ้านกัน
ไป ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะ ไอ้กลับบ้านเนี่ย
ถ่ายแล้วเขาก็ต้องทำมาก
ทานทาน
ระวังนะพี่
เรียบร้อย
ระวังพี่ระวังระวังระวัง
ไม่อยู่
เนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ มันมีที่โหนเยอะ
ตอนนี้ก็ต้องขึ้นนี้ป่ะ มันไต่ขึ้นนี้อะ
เนี่ยไต่ตามรากนั่นแหละ
ใช่ใช่มันมีที่เหยียบเยอะพี่
อ่ามันรากมันรากมันก็เหมือนขั้นบันได ค่อยๆค่อยๆระวังไม้ไม้
มันมีไว้จับ
ป้าสุดยอดเลย มาเร็วเนี่ยป้าเนี่ย
ไมโครใช้จนเป็นชีวิตแล้วมันไม่เกะกะ
มาถึงตรงนี้ก็หายเหนื่อยแล้ว ไม่เคยมาครั้งแรกเนี่ยเนี่ย
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกของทุกคนเนอะ
ใช่พี่ ยัง
ไม่เคยมาเลยว่าไม่รู้ว่าอะไรรากรากไม้สะพานอยู่นี้
สวยว่ะ
สวยนะ
โป้งเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องขอเราขอถ่ายรูปไว้
ตักดูอีก
ขอขอเอาถ่ายกล้องวิดีโออยู่เหรอ ไปไงอะ
ดำได้กินหนมแล้วครับ ไปบ้านกี้เราดำไปบ้านกี้ได้กินอีกนะ อืมไม่ได้ดำสิซื้อถุงเงิน
เงินเงิน
ถุงเงิน ถุงเงิน จุดตัด กลับไป บ้านกี้ครับ
คือไม่มันพี่พี่ยึดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไง
ตรงนี้
มาซ้อม
คิดถึงไมโครแล้วเกิน มันชันแบบนี้วะ โอ้ย นี่คือต้นอะไร ใครรู้บอกที ตอนนี้ เราขึ้นไปถึงยอดเขาแหลมน้อยแล้วครับ ย้อนมาจากเขากระโจม สี่ชั่วโมงสี่นาที เหนื่อย มาแล้วครับ โปรพี่ของเรา โปรพี่ของเรายังสู้อยู่ยังไหวอยู่ครับ สวัสดีครับอันนี้คือ เอฟ ซี พี่กุ้งครับ
ใช่ใช่เราเจอกันที่เขาอีโต้
ทักพี่กุ้ง อ๋อ ทักพี่กุ้งแต่ผ่านผม เดี๋ยวฝากไปบอกให้ครับ สู้นะครับ
ไปข้างหน้าเดี๋ยวมีท่อน้ำแตกอยู่ได้กินน้ำ แต่ว่าสำหรับน้องหมาอย่างเดียวนะคนกินไม่ได้
โอ้พี่เมื่อกี้มันไปถึงน้ำตกมันกระโดดลงน้ำตกเลยอ่ะ ไม่นิดหรอกพี่อย่ามาหลอกผม เรามาถึงบ้านกี้แล้วครับ เป็นไงพี่สนุกไหมครับวันนี้
มันมัน มาแก้แก้ไขตอนลง
เดี๋ยว
ไปหา
วันหน้ามาเที่ยวกันใหม่
ไปฝึกซ้อม
ศึกซ้อมกันมาต่อครับ
ลงดาวเดียวกัน
นี่ครับเราถึงแล้ว
สุดยอด
บ้านกี้ <laughs> อยู่น้ำกี้เป่งเลย
น้ำหมดเกลี้ยงเลย